ทุกคนนี่เรามาอยู่ที่ 12 ปันนาขันโตกตรงถนนเจริญราษฎร์ทุกคน ซึ่งตรงนี้จะเป็นแม่น้ำปิง เราเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านสะพานนวรัตน์จำได้ไหมฮะ แล้วก็เราก็พูดถึง เจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าเมืององค์สุดท้ายของเชียงใหม่นี่คือบรรยากาศแบบล้านนาเป็นแบบแนวน้ำตาลทองเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน เรามาก่อนเวลานิดนึงค่ะทุกคนเลยก็จะพาไปเดินแม่น้ำดูชมแม่น้ำปิงข้างหลังวะตอนนี้ช่วงนี้ฝนอาจจะแบบแม่น้ำปิงอาจจะสีแบบออกขุ่นๆสวยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ ก็ชอบบรรยากาศดอกแบบนี้มากๆเลยทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนจ๋า แขกเริ่มมาแล้วนะฮะมากันเป็นทัวร์ฮะ เป็นคันรถฮะทุกคนเห็นไหมฮะ เลิศมาก นี่ฮะแม่น้ำปิงเห็นไหมฮะ ไปดูแม่น้ำปิงกันทุกคนไปล่องแม่ปิงกันไหม นี่จ้าเราเดินมาข้างหลังนะฮะเอามาฝากบรรยากาศที่หายากเป็นแม่น้ำปิงฮะทุกคน นะฮะ นี่ฮะทุกคนแม่น้ำปิง ฝั่งนู้นรู้สึกจะเป็นอ๋อนี่ไงเจดีย์ขาวอ๋อ นั่นคือสะพาน ที่ข้ามไปตลาดวโรรสประมาณนั้นเราจำได้แล้วตรงนี้ฮะแล้วก็ที่ตลาดใหม่ทุกคนเป็นเทศบาลนครอ๋อ อยู่ฝั่งนี้เองก็แม่น้ำก็จะคดเคี้ยวไปตามเวลาตามของเขาอะนะฮะจนทำให้เราบางทีรู้สึกว่าตลาดวโรรสกับตำบลวัดเกตตรงนี้จริงๆวัดเกตการามอยู่ตรงนี้ถูกไหมที่เราเดินมาเมื่อกี้เป็นวัดประจำวันเกิดปีจอเราจำเจดีย์ขาวนี้ได้แล้วก็เอกอัครราชทูต ตรงนี้ค่ะของพวกอเมริกาเราจำได้แล้วก็จะมีตลาดสดเนี่ยตลาดใหม่นี่ทุกคนอ๋อเหรอแล้วก็12ปันนาก็อยู่ตรงนี้เองทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันมีเสียงอะไรคึกครื้นนะฮะทุกคน ลูกทัวร์มาลงฮะ ก็คือเราบอกใหม่เนาะ ตรงด้านหน้าถ้าเกิดออกทางซ้ายนี่จะไปเชียงรายไปดอยสะเก็ดฮะหนองหอยไปอีกทางหนึ่งนะฮะเราจะผิดทิศผิดทางนิดหน่อยกันนะฮะทุกคนเนี่ยนักท่องเที่ยวลูกทัวร์การแสดงก็จะเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะอาหารอร่อยคือประเพณีขันโตกเนี่ยเขามีมานานมากต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการแสดงละเล่นแล้วก็มีอาหารเหนือแล้วก็จะเป็นสำรับนะฮะทุกคนจะเรียกว่าโตกหาวางอาหารเป็นชามๆเป็นอย่างๆเอาไว้บนโตกกลมๆเดี๋ยวเราจะได้ดูกันระหว่างที่เราอยู่ในงานนะฮะ12ปันนาขันโตกเป็นงานเลี้ยงที่มีเปิดทุกวันค่ะที่นี่ลูกทัวร์เขาจะมี มาตลอดนะฮะทุกคนฉะนั้นเนี่ย สุดยอดค่ะทุกคนเดี๋ยวเราได้เห็นกันการแสดงคงจะได้หลาย EP อยู่นะฮะทุกคน อาหารหลักๆที่จะขึ้นขันโตกเนี่ยก็จะมีอาหารเหนือใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มนี่เขาจะทำเป็นแบบพริกเขียวเนาะแต่ถ้าน้ำพริกอ่องเนี่ยจะเป็นแบบใช้พริกแดงหอมแดงอะไรอย่างเงี้ยฮะจะมีความหวานของมะเขือเทศฮะทุกคน นี่ฮะนักท่องเที่ยวมาแล้วเริ่มมาแล้วฮะ อันนี้จะเป็นต้น จามจุรีหรือไม้ฉำฉาหรือก้ามปูฮะทุกคน นะฮะเดี๋ยวก็จะมืดแล้วฮะทุกคนครับ จำถนน3เส้นเอาไว้นะที่แบบคล้ายๆกันเจริญราษฎร์ก็คือเส้นนี้ฮะเลียบแม่น้ำปิงมาตรงสะพานนวรัตน์แต่ถ้าเกิดเจริญประเทศจะอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่ง ก่อนจะถึง ถนนที่ติดกับจวนผู้ว่านะฮะเจริญประเทศแต่ถ้าเกิดเจริญเมืองนะจะอยู่ตรง สถานีรถไฟฮะ ออกมาจากสถานีรถไฟก็จะเจอถนนเจริญเมืองจะมีร้านข้าวมันไก่ไปรษณีย์ตรงนั้นนะฮะทุกคนเราจะงงตอนนี้เราจำได้แล้วว่าถนนเจริญราษฎร์ทุกคนจะอยู่ตรง12ปันนาขันโตกทุกคน นี่จะมีตรงด้วยนะฮะทุกคน นะฮะ นี่นะฮะระหว่างรอเวลานะฮะตรงนี้ไปดอยสะเก็ดได้ทุกคนจาก12ปันนาขันโตกนะฮะเลียบถนนเจริญราษฎร์ จริงๆเราเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะโรงแรม Luck Thai หาลอยเคราะห์มาผ่านสะพานนวรัตน์แล้วก็เราก็พูดถึงเจ้าแก้วนวรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าแก้วเจ้าครองเมืององค์สุดท้ายองค์ที่9ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็พูดถึงเจ้าดารารัศมีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าแก้วนวรัตน์นะฮะเจ้าแก้วนวรัตน์เนี่ยจะเป็น อีกเขาเรียกว่าเป็นอีกแม่หนึ่งคนละแม่กันนะฮะก็คือท่านพ่อเนี่ยก็คือเจ้าชื่ออะไรฮะจำได้ยังเมื่อกี้บอกไปแล้วเจ้า อินอะไรฮะ อินทระ อะไรฮะอินทนนท์เจ้าอินทระ วเห็นไหมลืมเลยทุกคนชื่อเรียกยากมากเขาถึงบอกว่าเขาถึงตั้งเป็นดอยอินทนนท์จริงๆอินทระนะฮะ อินทระอะไรเห็นไหมมีคำว่านนท์ก็เลยอินทนนท์นะสั้นๆเพราะว่าเรียกยากมากพ่อของเจ้าองค์ที่9อ่ะนะเป็นองค์ที่7ไงนะฮะแล้วก็มีลูกเป็น เจ้าเมืองเชียงใหม่อีก2องค์ก็คือองค์ที่8เจ้าอินทรวโรรสกับเจ้าแก้วนวรัตน์นะฮะส่วนท่านพ่อเนี่ยชื่อเรียกยากมากเขาก็เลยย่อเป็นดอยอินทนนท์มาเป็นชื่อดอยอ่างกาแทนเมื่อก่อนเขาเรียกดอยอินทนนท์ว่าดอยอ่างกาทุกคนเนี่ยฮะ เนี่ยทุกคนดูสิลูกทัวร์มาตลอดเลยร้านนี้นะฮะ12ปันนา นะฮะขันโตกนี่ฮะน้องๆนะฮะนี่ฮะเริ่มเข้ากันแล้วนะฮะเจ้าอินทรวิชยานนท์นะจำได้ยังทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วนะฮะทุกคน ใครสนใจของชำร่วยไปฝากคนที่เราเคารพรักนะฮะก็จะมีข้างด้านหน้าด้วยค่ะทุกคน มีพงมีพัด นี่ฮะกระโปรงกระเป๋า แม่น้ำปิงอยู่ด้านข้างนะฮะทุกคน ทุกคนนี่คนกำลังเริ่มมาแล้วฮะเริ่มทานกันแล้วนะฮะของเราก็มาแล้วอันนี้คือเรียกว่าโตกนะฮะสโตกฮะทุกคนความสูงประมาณนี้เลยนะฮะ คืบแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30เซนติเมตรได้ไหมฮะ นะฮะเป็นอาหารเหนือแท้ๆเลยค่ะทุกคน แกงฮังเลน้ำพริกหนุ่มนี่ฮะ นะฮะ เขาบอกว่าคนที่นำขันโตกเนี่ยฮะเป็นที่นิยมก็คือเป็นคหบดีชาวเชียงใหม่ชื่อว่าไกรศรีนิมมานเหมินทุกคนคุ้นนามสกุลไหมเขาจะมีแหล่งเขาเรียกว่าตรง พื้นที่ที่เรียกว่า นิมมานทางไปมชนะฮะก็จะเป็นแหล่งย่านธุรกิจย่านแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองใหม่นะฮะฝั่งนู้นนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราลองทานกันเนาะแกงฮังเลน้ำพริกหนุ่มเนี่ยใช้พริกเขียว นะฮะ นี่ฮะทุกคน